ชื่ออะไรคะ
ไปไหน
ไปไหน
ไปไหนลูก
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านแล้วเหรอ
มาอยู่ตรง
สวัสดีค่
คุยกับพี่ก่อนได้ไหม
ไหนมา
ะ
คะ
หาตรงนี้หน่อย
เฌอลินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีเก้าอี้ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งครับเก้าอี้ตัวหนึ่งเอ้ยนั่งเก้าอี้สิโอ้เก่งจังเลย
เออ โอ้โห นั่งเก้าอี้ได้ด้วย
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรลูก
ที่น้องเจดีวันนี้น้องเจดีหัดทำกับข้าวได้แล้ว
มาหัดทำกับข้าวได้แล้วอายุเท่าไหร่แล้วลูกปีนี้อายุ
สองขวบก็เดือน
สองขวบเก้าเดือน
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
เฌอลินเด็กเด็กที่มาซูเปอร์เทนเนี่ยเขาจะมีความฝันที่อยากได้เนาะแล้วเฌอลิน
อยากได้เครื่องครัว
โอ้เครื่องครัวเหรอลูก
เหรอคะ
วันนี้อยากได้เครื่องครัว
เครื่องครัวเป็นยังไงอะลูก
เครื่องครัวแบบไหนลูก
ได้มินิเมาส์
ลายมินนี่เมาส์
เออเหรอ
โอ้แต่ถ้าจะอยากได้ลายมินนี่เมาส์อะต้องมีความสามารถใช่ไหมลูก อ่าเอาหนูนั่งพื้นนะ
อ่านั่ง
อ่ะนั่งด้วยกันนั่ง
ลูก
พี่เบลด้วย
ด้วยกัน
พื้นกับพื้นอ่ะ
เออ
พื้นกับพื้นอ่ะ
ไม่ต้องแล้วเก้าโอเก้าอี้ไม่ต้องแล้ว
อ๋อเก้าอี้ไม่ต้องเลยอ่ะนะแล้ววันนี้อยากจะรู้เหลือเกินว่าที่หนูจะทำเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรลูก
กะเพรากุ้ง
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 อ่า
แล้วทำอร่อยไหมคะ
ครูเงาะถามว่าอร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อย
เต็ม
อร่อย
เต็มสิบให้กี่คะแนนคะ
ไม่ให้เต็มสิบ
ฮะ
ให้ผ่าน
ให้ผ่าน
ให้ผ่านเลย
โอ
ให้ผ่าน
้
ให้ผ่านเลย
เดียว
โอเค
เดี๋ยวกรรมการได้ชิมผัดกะเพราฝีมือน้อง
อ๋อ
แน่นอนครับ
โอ้โหทำไมยืดหยุ่นขนาดนี้ล่ะลูก
ครับวันนี้เราก็เป็นเหตุการณ์พิเศษนะครับนานๆเราจะเจอเด็กสองขวบเก้าเดือนนะครับใส่เองกินเองโอ้ยอุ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 ้ย
อันนี้คือคนคนแพ้หรือชนะได้ชิมนะคะ
ตุ้ม นี่ เหรียญนี้บันทึกความทรงจำว่าครั้งหนึ่งหนูเคยมาขึ้นเวทีนี้และแสดงความสามารถให้พวกเราเห็นได้ชื่นชมในพลังงานของหนูและความรักที่หนูรักในการทำอาหารนะลูกนะด้านหลังสลักชื่อลูกด้วย ชื่อ ลันละลินยันยงฤทธิ์ เหรียญซุปเปอร์เทนเหรียญนี้ลูกให้ลูกเลย อ่าดีใจด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คนละคน
แหมใส่เบลซะแล้ว
นี่ พี่เบลอุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องหน่อยอ่า จะให้หนูดูอะไรเนี่ยลูกเขาบอกพี่ทีมงานว่าโตขึ้นเขาอยากทำเกี่ยวกับอาหารครับพี่ทีมงานก็เลยจินตนาการครับสร้างภาพพิเศษขึ้นมา เฌอลินลูกลองดูภาพภาพนี้ลูกว่านี่คือใครลูก เฌอลินทำอาหารเก่งมากเลยโตขึ้นก็ไม่หยุดทำอาหารนี่
โอ้โห <laughs>